มันจะมีอยู่สามส่วนเนาะ เราก็เปิดสวิตช์ก่อน เริ่มแรกก็เปิดคอมนี้ ปุ๊บ หน้าจอ แล้วก็เปิด ตรงนี้นะ on ครับปุ๊บอันนี้คือเปิดกล้อง เปิดหัวกล้องเนาะ แล้วก็เปิดไฟกล้องด้านล่างตามปกติเลย อ่ะ โอเค ทีนี้ก็รอให้คอมขึ้นมาครับ โปรแกรมที่ใช้ก็คือเป็นตัวนี้ Optical S-View ตัวนี้เนาะ ดับเบิลคลิก แล้วก็ yes อ่ะทีนี้ เราก็มาที่ Capture นะอยู่ในโหมด Capture ภาพภาพก็จะมาจากกล้องมาตรงนี้เลย อ่า แล้วก็ทีนี้ก็ใส่ตัวอย่างตัวอย่าง นะ เราก็ปรับนะครับให้เห็นในตาก่อน อ่า ตัวอย่างนี้เราก็เลือกเลือกตัวอย่างที่เราต้องการถ่ายเนาะ เลือกที่สวยๆนะ อ่ะเราก็ปรับในตาให้ชัดก่อนนะครับ ที่พอปรับในตาแล้วเรามาดูในกล้องเนาะ ภาพที่จะถ่ายก็คือภาพในกล้อง บางทีในตาอาจจะดูไม่ชัดแต่ว่าเราต้องปรับ ในกล้องเนี่ยให้ชัดนะครับปรับแสงปรับอะไรให้ดี อ่า อ่าสมมุติว่า พี่จะถ่ายภาพนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูแสงให้ ดีเนาะ อ่า ทีนี้สเกลบอกแล้วว่าภาพกล้องอยู่แล้วต้องมี สเกลทุกครั้งนะครับ เราก็มาที่ measure ตรงนี้นะ แล้วก็ มาที่รูปนี้รูปสเกลตรงนี้คลิกปุ๊บ ก็จะมีสเกลขึ้นมานะครับถ้าเราต้องการเลื่อนสเกลก็มาคลิกที่ลูกศรแล้วก็ เลื่อนไปวางตำแหน่งที่เราต้องการนะครับสมมติพี่จะวางตรงนี้ ทีนี้สเกลเนี้ยเราต้องปรับให้ตรงกับกำลังขยายนะครับ เราต้องรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่กำลังขยาย สี่เอ็กซ์ นะครับ เราก็มาที่ตรงนี้นะ คลิกปุ๊บแล้วก็มาคลิกที่ สี่เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ apply to image อ่ะ double click ปั๊บ อ่าเราก็จะได้สเกลที่ถูกต้องครับ เมื่อกี้เป็นสิบนะครับ อันนี้เป็นที่เซตค่านะครับ ไฟล์ save นะ ไฟล์ save เนี่ยเราต้องคลิก ชื่อไฟล์ตรงนี้นะครับ ถ้าส่วนมากเราก็จะใช้ เจ พี จี นะครับ ถ้าเป็น TIFF เนี่ยเป็นเป็นไฟล์ความละเอียดสูง แต่ว่าจะไม่มีสเกล นะ เราก็คลิกเป็น เจ พี จี นะครับ เราต้องคลิกตรงนี้ทุกครั้งนะครับ Combine Measurement เพราะว่าถ้าเราไม่คลิกตรงนี้เนี่ย เราก็จะได้แต่แค่รูปภาพ เราจะไม่ได้สเกลไปด้วยนะครับ เพราะเราคลิกตรงนี้ทุกครั้งนะครับ อ่ะ file name file name เราก็ตั้งชื่อ นี่ชื่ออะไรนะ
ไว้
ทดลองแล้วกันเนาะ
ครับ
ทดลองนะครับ พิมพ์อาจจะพิมพ์ไทยไม่ได้เนาะ ได้แต่ภาษาอังกฤษสมมติ อ่ะ A เอ หนึ่ง แล้วกันนะครับ ทีนี้เลือกไฟล์ ที่เราจะเก็บนะครับ เราก็มาสร้าง ไฟล์ของเรา ตรงนี้ทุกคนนะครับ ทุกคนต้องมาที่ไดดีนะ เรามาสร้างไฟล์ก่อนแล้วกัน ไดดีเนี่ยจะมีพื้นที่เก็บเยอะ งั้นทุกคนต้องมาสร้างที่ไดดีลองอันนี้บังคับ อ่า สายฟ้า เราก็มาที่ไดดีที่ไฟล์ของเรานะครับ สายฟ้าอยู่นี่ เราคลิกโอเคนะครับ อ่าอย่างอื่น อย่างอื่นเนี่ยรูปภาพเนี่ยเราก็ตั้งเป็น auto ไปเลย นะก็จะปรับให้อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ก็ค่าก็เซตมาแล้วนะ เราก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับ อ่ะ ทีนี้ หลังจากเซตค่าเรียบร้อยแล้วเราก็กดถ่ายนะครับการกดถ่ายเนี่ยเรากดตรงที่ Capture ทีเดียวเลยปุ๊บ อ่ะ ตรงนี้ก็คือรูปที่เราเพิ่งถ่ายเนาะ เอ หนึ่ง ถ้าเราจะดูก็ double click ขึ้นมานะครับแล้วก็โชว์ เราก็จะเห็นว่าจะมีรูปภาพนะครับแล้วก็มีสเกลนะ เรามาเปิดดูใน ตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้เนาะ โอเค อ่าทีนี้ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะปรับ white balance ได้เนาะ สมมติ สมมติถ้าเราต้องการที่จะ ล็อก white balance นะครับ เราคลิกตรงนี้ได้นะ อืม ก็ประมาณนี้นะ เบื้องต้นก่อน โหมดอื่นๆเดี๋ยวค่อยค่อยสอนต่อ มันจะมีแบบต่อภาพได้ สมมติว่าเราต้องการในวิวกว้างเนี้ย เราถ่ายสองรูป แล้วมามาเชื่อมต่อกันให้ เอ ไอ มันเชื่อมต่อให้ก็ได้ แต่ว่า